สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำแม่น้อยเด้อค่ะเด้อ ได้หยังกินวะติ ได้หมูปิ้ง หมูปิ้งรสพะแนงนะคะ แล้วก็พริกป่นน้ำปลา แจ่วบอง น้ำพริกกะปิ แล้วก็ผักประมาณนี้ ข้าวเหนียวก็เหมือนเก่าเช่นเดิม ใส่แล้วเรียบร้อยพร้อมกินนะคะ รอแป๊บเดียว รอข้าวอีกสัก 2 นาที ส่วนหมูปิ้งก็นี่เลยจ้ะ รสพะแนงยั่วๆ นะคะ ยั่วๆ สารพัดแจ่วจ้ำลงไป มื้อนี้จ้ำให้ตาสวดไป ของกินมีแค่นี้ แต่แซ่บแท้แน่นอน พ่อใหญ่ก็มาย่างสวนข่อยอยู่นี่แหละ ข่อยแฮงหิวข้าวเนาะพี่น้อง ไปตั้งพาข้าวถ่าจ้า นี่ หมูปิ้ง หมูปิ้ง แซ่บ หอม หอมใบบักกูด หอมกะทิ กินแบบบ่อาศัยแจ่วก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็คือว่า น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิกำพร้า มันยังแซ่บ เห็นบ่ น้อยๆ ก็ได้ เสียดาย บ่ถิ่มเด้พี่น้อง จ้ำแล้วอิ่มอยู่เด้ หมูบด เอาหมูบดเฮ็ด ซื้อมาถืก เครื่องโล 15 คนหนึ่งหมูบด อันนี้นี่แม่นแจ่วบอง แจ่วบองแม่ใหญ่พิน แซ่บ บ่จ้ำก็แซ่บพี่น้อง กินในโตมันซื่อๆ ก็แซ่บ นัว กินอันนั้น อันนี้ อันนี้ อันนั้น แจ่วบักพริกป่น จักจะกินหยังให้พี่น้องเบิ่ง จักสิหาหยังมากินให้พี่น้องอยากนำเนาะ <laughs> ตอนปลาแดก คันฟ้าวๆ กับข้าวเหนียวกับปิ้งหมูกะอิ่มเนี่ยพี่น้อง สลัดรวมกินง่ายพี่น้องเอ้ย ม่วนๆ ยัดใส่ปากโลด แม่ค้าเขาเจ้าก็สิคิดหนักอยู่เนาะ เปลี่ยนแปลงเมนูบ่ซั่นก็ดัดแปลง หาแนวมาล่อตาเฮาซื้อ ล่อความอยากกินของเฮาเนาะ ข้าวเหนียวเนี่ย เหลือแต่มื้อวาน ย้านบ่อิ่ม ก็เลยนึ่งใหม่เลยบ่อุ่น เมื่ออุ่นว่ามันจะเอาทิมนะ เดี๋ยวไปเข้าตู้เย็นไว้ บาทนี่ถึงมาผัด แซ่บ เอาข้าวเหนียวผสมกับข้าวเจ้า ผัดร่วมกัน น้องเบิ่งเด้อจังซี่ ข้าวมันสิเป็นกรุบๆแซ่บขนาดพี่น้องเลย แซ่บกว่าข้าวผัดข้าวทำอันข้าวเจ้าธรรมดา แม่น้อยว่าแม่น้อยเคยผัดพี่น้องเบิ่งแล้ว ห่อข้าวใส่กากหมูก็แซ่บเนาะ ผัดข้าวเจียวกระเทียมหอมๆ เจียวกากหมู เจียวมันหมูแข็งพี่น้อง ผัดแบบบ้านนอกเฮาค่ะ แซ่บคือกันนะ ผัดใส่เกลือใส่ผงชูรส ตัดน้ำตาลหน่อยนึง แบบบ้านนอกบ้านนอกอีหลีก็แซ่บ บ่แน่ ข้าวเหลือนี่อาจจะเฮ็ด คือว่าก็ได้ ไม่แน่นะ ที่ว่าอยู่นี่ของมันมีครบแล้วในตู้เย็น นะ กล้องขน้อยค่ะแม่โลภหลาย ขนาดหนึ่งหน่อยๆบ่เต็มติ๊กก็ยังเหลือ ไปปนกับข้าวเก่าอีก ถ้าลางเทื่อเพิ่นก็ย้านเพิ่นบ่อิ่มได้เดี๋ยวนี้ โลภ หางเทื่อจะที่จริงเนี่ยซ้ำนี่ก็อิ่มซ้ำข้าวเหลือนี่ <coughs> แจ่วสามอย่าง มีแต่แนวแซ่บทั้งสามอย่าง กินบ่หมดก็ปิดฝาเข้าตู้เย็นนี่คือเก่า คนเฮานี่มันก็ยากอยู่จั่งซี้เนาะ ตื่นขึ้นมาก็คิดแล้วไปเฮ็ดงาน สมองก็คิดแล้ว มื้อแลงกูจะกินข้าวกับหยังหวา ครับว่า <laughs> กินข้าวแล้วแล้วก็โอ้ย นอน ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดงาน หาแนวกิน แซ่บคัก กินซื่อๆก็แซ่บ บ่ต้องจ้ำ มันเข้มข้น มันนัว น้ำถืกบักกูดหอม บ่อิ่มสิไปไสเนาะ สมควรอิ่มได้แล้ว มา จักหน่อยแน่ เห็นว่าก็ได้ ก่อนสิปิด อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วก็แซวหนีคือเก่า ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ ไปหาคิดเมนูก่อน เฮ็ดหยังมาพี่น้องเบิ่งเนาะ